สวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำรากตะขาบนะครับ ซึ่งวิธีทำรากตะขาบวิธีนี้นะครับ ท่านที่นำมาเผยแพร่เนี่ยคือพี่เล่นะครับ หรือว่า Facebook Adenium Araray นะครับ ก็ต้องกราบขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับ ที่นำเทคนิคดีๆมาให้ ทุกท่านได้ใช้กันนะครับ ท่านใดสนใจไม้สวยๆเนี่ยก็สามารถไปติดตามได้ที่ Facebook พี่เขาเลยนะครับ ตามที่ผมขึ้นให้ดูปกติเนี่ยพี่เขาจะมีการไลฟ์สด ขายไม้สวยๆเกือบทุกวันนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็เชิญครับสำหรับวิธีการนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ให้เราทำการตัดตูดต้นไม้ก่อนนะครับ พอเราตัดได้แล้วเนี่ยก็จะอยู่ในสภาพนี้นะครับ อันนี้คือผม ตัดแล้วแล้วก็ล้างยางออกนะครับ ตัดเสร็จทิ้งไว้ประมาณ 1-2 นาทีนะครับ ให้ยางมันออกก่อน แล้วก็ทำการล้างยางออก หลังจากที่เราล้างยางออกแล้วเนี่ยวิธีการทำนะครับ ง่ายๆเลยก็ ให้ใช้ปากกาเมจิกนะครับ 1 อัน ให้เราเล็งกิ่งตำแหน่งกิ่งทั้ง 4 กิ่งนะครับ ก็จะเป็นกิ่งหน้า ใช่ไหมครับ กิ่งขวานะครับ แล้วก็กิ่งหลังนะครับ แล้วก็กิ่งซ้าย นี่นะครับ 4 ตำแหน่งกิ่งหลัก หน้า ขวา หลัง แล้วก็ ซ้ายนะครับ หลังจากที่เราได้อย่างนี้แล้วนะครับ ให้เราทำการ ขีด ให้ตรงกับตำแหน่งกิ่งนะครับ เช่นกิ่งหน้าอยู่นี้ก็ให้เราขีดไว้ กิ่งขวา ให้เราไล่ลงมาขีดไว้ กิ่งหลัง แล้วก็กิ่งซ้าย หลังจากนั้นนะครับ ให้ทำการขีดช่องว่างระหว่าง ขีด 2 ขีดเนี่ยตรงกลางเนี่ย1ขีดครับ ยกตัวอย่างเช่น กิ่งหน้ากับกิ่งขวา ตรงกลางอยู่ตรงนี้ก็ขีด 1 ขีด ขวากิ่งขวากิ่งหลังนะครับ ขีด กิ่งหลังกิ่งซ้าย แล้วก็กิ่งซ้ายกิ่งหน้า จุดที่เราขีดเนี่ยจะเป็นจุดที่ลากออกมานะครับ ถ้าทำอย่างนี้นะครับ จะได้รากทั้งหมด 8 เส้น แต่ถ้าสมมุติอยากได้ 12 เส้นนะครับ ก็ให้ขีดระหว่างกิ่งหลักเนี่ยให้มี 2 ขีดนะครับ ก็จะนับรวมได้ทั้งหมด 12 เส้น แต่ผมแนะนำแค่ 8 ก็พอแล้วนะครับ หลังจากที่เราขีดเส้นเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการปาดเนื้อระหว่างขีด 2 ขีด เวลาปาดเนี่ยให้เว้นเนื้อจุดที่เราขีดไว้นะครับ นี่ก็เว้นไว้หน่อยนะครับ แล้วก็ดึงมีดขึ้น แบบนี้นะครับ พยายามอย่ายึกยักยึกยักนี้นะครับ ปาดครั้งเดียว แล้วก็ดึงขึ้นเลย ถ้าเรายึกยักยึกยักเนี่ย มันเหมือนแบบเป็นแผลเยอะนะครับ อาจจะเสี่ยงเน่าได้ พยายามยึกยักให้น้อยที่สุดครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็ให้ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 นาทีนะครับ เวลาเราปาดเสร็จก็จะเห็นว่ามียางออกมานะครับ ทิ้งไว้ให้ยางมันไหลออกให้หมดก่อน เดี๋ยวทำอีกต้นหนึ่งให้ดูนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ ต้นนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยกลมนะครับ วิธีการนะครับ สมมติผมให้กิ่งนี้เป็นกิ่งหน้า ก็เล็งกิ่งหน้าขีดหนึ่งขีด กิ่งขวาขีด กิ่งหลัง แล้วก็ กิ่งซ้ายนะครับ ขีด ระหว่างขีด2ขีดเนี่ย เล็งให้ตรงกลางครับ แล้วก็ขีด เล็งให้ตรงกลาง เล็งให้ตรงกลาง หลังจากที่เราขีดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการ ตัด ให้เหลือเนื้อที่เราขีดไว้นิดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่า ตัดจุดที่เราขีดออกไปเลย แล้วก็พยายาม อย่ายึกยักมาก นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไป ล้างยางออกกันนะครับ ทีนี้ครับทำไมเราถึงต้องทำแบบนี้นะครับ ข้อดีของวิธีนี้นะครับ ก็คือมันจะแต่งรากง่าย รากที่เราต้องการเนี่ยคือจุดที่เรามาร์กไว้ รากที่มันงอกออกมาข้างบนเนี่ยคือเราจะไม่ต้องการเลย เวลาเราแต่งรากเนี่ยมันก็จะง่ายครับ พูดอย่างนี้มันอาจจะไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยว อีก 3-4 เดือนเนี่ยผมอาจจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่า มันสะดวกกว่าวิธีการ ที่เราตัดเลยยังไง เดี๋ยวหลังจากนี้ไปล้างยางกันครับ
วิธีการล้างยางนะครับ ก็ให้ใช้น้ำสะอาดนะครับ น้ำประปานะครับ ไม่จำเป็นต้องถึงกับ น้ำดื่ม แล้วก็มือถูรอยแผลที่เราตัดเบาๆนะครับ เพื่อให้ยางมันออก หลังจากที่ล้างยางเสร็จแล้วนะครับ ให้ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ให้แผลมันเริ่มแห้งนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทิ้งไว้ในจุดที่อากาศ พัดผ่านนะครับ มีลมผ่าน ประมาณนี้นะครับ แผลมันเริ่มแห้งแล้ว ถ้าเทียบกับตอนที่เราตัดใหม่ๆเนี่ย มันจะเงาๆหน่อยนะครับ ทีนี้วิธีการต่อไปนะครับ ก็ให้ทำการทาน้ำยาเร่งรากนะครับ ที่การที่พี่เล่แนะนำนะครับ คือให้ใช้ คัตเติ้ลบัดนะครับ จุ่มกับน้ำยาเร่งรากนะครับ แล้วก็ ให้ทาบริเวณจุดที่เราเว้นเนื้อไว้นะครับ ก็คือจุดที่เราขีดเนี่ย ให้ทาแบบนี้นะครับ ทาประมาณนี้ แบบนี้นะครับ แต่ของผมเนี่ยปรากฏว่า สั่งซื้อน้ำยาเร่งรากมานะครับ แต่ว่า ไม่ได้ดูให้ดีนะครับ ปรากฏว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยเป็น B1 นะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่านะครับ ก็เลยจุ่มไปเลยนะ จุ่มแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นน้ำยาที่ผมซื้อมาผสมกับน้ำนะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ที่ผมซื้อมานะ ไม่ได้ดูรีวิวนะครับ สั่งมาจาก Shopee พอถึงบ้านปุ๊บ อ้าว นี่มัน B1 นี่นา เรียบร้อยเลยครับ สมมุตินะครับ ถ้าเพื่อนมีน้ำยาเร่งรากที่ดีกว่านี้นะครับ ก็ให้ใช้วิธีการแบบที่พี่เล่แนะนำนะครับ ก็คือ ทาเฉพาะจุดที่ เราต้องการเอารากไว้นะครับ เท่านั้นก็พอแล้ว อันนี้ผมยังไม่เคยใช้นะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ไม่รู้ดีหรือเปล่า หลังจากที่เราทาเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ เอาไปผึ่งลมนะครับ วางไว้ตรงจุดที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกนะครับ ให้แผลมันแห้งนะครับ หลังจากนั้นจะทากาวร้อนก็ทาได้นะครับ แต่ถ้าจะทาปูนแดงเนี่ยรอให้แผลมันแห้งสักหน่อยนะครับ ก็สามารถทาได้เลย เดี๋ยว2ต้นนี้ผมจะทาปูนแดงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไป ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับ ก็สามารถทาปูนแดงได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะทากาวร้อนเนี่ยต้องทิ้งไว้อีกประมาณวันหนึ่งนะครับ วันหรือ2วันนะครับ ให้แผลแห้งสนิทเลยเราถึงจะทาได้ แล้วทาก็แบบนี้นะครับ บางท่านถามว่าใช้ปูนขาวได้ไหมนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ปูนแดงก็คือปูนขาวผสมขมิ้นนะครับ ทีนี้ก่อนจะปลูกนะครับ ก็ต้องทิ้งไว้ให้มันแห้งนะครับ อีกประมาณ วันถึง2วันนะครับ ถึงจะปลูกได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้แล้วจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าหลังจากที่แผลแห้งแล้วเนี่ยมันหน้าตาเป็นแบบไหน ทาเนี่ยก็เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ ถ้ามันเป็นเชื้อราเนี่ยมันจะทำให้ไม้เน่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกสักวัน2วันนะครับ น่าจะอีกวัน2วันนะครับ ผมจะถ่ายให้ดูว่าแผลที่แห้งแล้วเป็นยังไงนะครับ
หลังจากที่ผ่านไปประมาณ 3 วันนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูที่ไม้นะครับ แผลที่เราตัดไว้เนี่ย มันก็จะมีลักษณะยุบตัวลงไปนะครับ การยุบตัวเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าแผลเนี่ยเริ่มแห้งแล้วนะครับ ถ้าถามว่าสามารถปลูกได้ยังนะครับ เราสามารถปลูกได้แล้วนะครับ เมื่อแผลเริ่มแห้ง แต่ถ้าอยากได้ชัวร์นะครับ ก็จะเก็บไว้ก่อนอีกสักประมาณ 2-3 วันนะครับ ลองดูอย่างตัวอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างนี้คือผมตัดไว้ประมาณ 1 อาทิตย์แล้วนะครับ สังเกตที่ผมชี้นิ้วนะครับ แผลที่ตัดไปเนี่ยมันเริ่มยุบตัวลงไปแล้วนะครับ เทียบกับ 2 ต้นเมื่อกี้นี้นะครับ จะเห็นว่าเมื่อเวลาผ่านไปหลายๆวันเนี่ยแผลมันก็จะยิ่งยุบเยอะไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้มีผลอะไร ไม่ได้ทำให้เน่า ถ้าปลูกช่วงนี้ก็จะชัวร์กว่านะครับ เพราะว่าแผลจะแห้งมากกว่า เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เมื่อดูทางซ้ายมือเนี่ย อันนี้คือเพิ่งตัดไปเมื่อวานนะครับ เพิ่งผ่านไปวันเดียวครับ จะเห็นเลยว่าแผลเนี่ยมันค่อนข้างเต่งนะครับ มันยังดูเต็มๆอยู่ยังไม่มีการหดตัว อันนี้ยังปลูกไม่ได้นะครับ แผลยังไม่แห้ง นี่นะครับ ถ้าลองมาเทียบกันดูชัดๆนะครับ ต้นซ้ายมือเนี่ยเพิ่งตัดเมื่อวานนะครับ ส่วนต้นขวามือเนี่ยตัดมาแล้วประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ เพื่อนๆจะเห็นความต่างอย่างชัดเจนนะครับ ช่วงนี้ผมว่างงานอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ถ้าผมมีไม้มีตัวอย่างให้ผมจะทำคลิปให้นะครับ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบคุณเทคนิคดีๆจากพี่เล่นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ